ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สนับสนุนคนไทยแบบไม่มีลิมิตออกไปใช้ชีวิตให้เกินร้อย รีมี่ฟู้ดทีชาปรุงสำเร็จรสผลไม้ชนิดผงอร่อยเกินเบอร์ได้ประโยชน์เกินใจ และตะซอยเอสตราสามร้อยอร่อยคุ้มค่า สวัสดีอันยองชิกาครับสรุปรีแคปชั่นรีวิวมวยที่น่าสนใจกับช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี ครับในรุ่นมวยกติกามวยไทยรุ่นห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับเจอกับนักสู้โอ้โหอายุตัวเท่านะฮะอายุมากเจอกับอายุน้อยนะครับนานี้ใครจะคว้าชัยไปในศึกวันลุมพินีนะครับในศึกไฟไฟนะฮะมวยมันพันเอสตรีเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาเมื่อเกือบหนึ่งปีที่ผ่านแล้วครับสายศึกแปดไฟใครจะคว้าชัยครับนักชกจากเป็นมังกรครับกวนเจินอายุน้อยกว่านะฮะจะเจอกับมากกว่าประสบการณ์นะครับจอมเมคินสิทธิ์หนวดยินจากกรุงเทพเขตหลักสี่นะฮะโอ้โหนักชกจากกรุงนะครับใครจะคว้าชัยไปในวันนี้นะครับแม่ใครได้ศึกวันลุมพินีก็ต้องมาลุ้นนะฮะโอ้โหลุ้นตั้งแต่แรกเลยทีเดียวครับเอามาใช้มิสุเรนผู้ชี้ขาดบนทีเริ่มแยกยกแรกครับจบแบบไหนครับเตะขวาทางของจอมเมคินพยายามจะรวนนะฮะใส่ให้กับของจวนเจินครับแหมทำได้ดีทางของกวนเจินนะฮะพอกวนเจินครับหาเร่งเกมปิดเลยทีเดียวครับอาจจะหาตัวไม่อยู่นะฮะหวดขวาซ้ายทางด้านของ กวนเจินครับนี่ฮะจอมเมคินพยายามจะหาครับแทงเข่าสวนกันคันนะครับพอจะเสียหลักไปแดงเซตน้อยเลยทีเดียวนะครับ พยายามจะหารวนเลยครับเจอเสียหลักไปนะฮะโอ้โหโดนกระโหลกครับนะครับแทงขาขอเขาไม่ถึงนะฮะกรรมการห้ามเตะเลยทีเดียวนะครับพยายามจะหาจังหวะนะครับพอท่านของจอมเมคินหวดขวาหวดคืนนะครับ ไม่ตรงโกงกันนะฮะพอพยายามจะนะฮะคอเตะหมัดขวานะครับพอโอ้โหถือว่า ได้ดีนะครับพยายามจะทางด้านของจอมเมคินนะครับแม่นักชกจากเมืองกรุงถือว่าน่าติดตามมากสงการพอเจอแดนมังกรไปโอ้โหก็น่าติดตามทางด้านของจอมเมคินครับโดนสวนกันเตะข่าวนะครับพอจังหวะนะครับพยายามจะหานะครับเสียหลักทางด้านของ ทางด้านของกวนเจินครับแม้ต้องเสียหลักทางด้านของจอมเมคินไปจอมเมคินพยายามจะหา รวดเลยครับพอไม่ถึงยังไม่ถึงเลยครับวินาทีที่น่าติดตามกันนะฮะโอ้โหถือว่า นะฮะพอโดนไปสเปซสปะนะฮะทางด้านของจอมเมคินนะครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะฮะพอโดนโอ้โหเตะทางล่างของกวนเจินใส่เตะนะฮะตามตัวเลยครับทางด้านของจอมคินโดนไหนท้องปางงานครับโอ้โหเตะแม่นครับปิดเกมเลยครับจบเร็วเกินคาดครับโอ้โห จุเลยครับ โอ้ยในท้องปางงางครับ แม่ จุกแบบนี้ก็เสียวอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ต้านไม่อยู่เลยทีเดียวครับอ่ะกวนเจินนะครับของฝ่าจ่าแดงก่อนเอาชนะเขตหลักสี่กรุงเทพไปได้อย่างจอมเมคินครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยทีเดียวครับอ่ะก็ถือว่ายินดีผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ นี่คือช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี นะครับ แม่คุ้มจริงๆครับนักชกจากแดนมังกรสุดยอดไปเลยนะครับ